ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับวิถีพรานทุ่ง Channel อีกเช่นเคยนะครับ สวัสดียามเช้าๆนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามให้นะครับ ท่านที่ คอมเมนต์นะครับ คอยเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดนะครับ วันนี้ ชมแบบสบายๆนะครับ นี่ครับบรรยากาศยามเช้านะครับ โดยรอบนะครับ นี่ครับขวามือนี่เป็น สวนใบเตยนะครับ ที่เห็นเป็นกอไผ่นู่นก็เป็นไร่พุทรานะครับ อันนี้แปลงข้าวเขียวนะครับ ด้านหน้านู้นก็สวนมะม่วงครับ อันนี้เป็นไร่อ้อยนะครับ นี่ครับบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ วันนี้ดักด้วงไว้ยี่สิบห้าอันนะครับดักไม่หมด เอ่อพอดีเมื่อวานออกไปหาหมายแล้วเจอเพื่อนๆสองท่านนะครับมาดักหนูเหมือนกันนะครับ ก็เลยดักเน้นๆไว้ยี่สิบห้าอันนะครับไม่รู้จะได้หนูกี่ตัวนะครับ เดี๋ยวลองไปชมกันดูนะครับ ชมอันถัดไปเลยนะครับ ดักไว้ใน ข้างๆนะครับ สวนใบเตยนะครับ ในข้าวเขียวนี่ไม่ติดนะครับ นี่ครับ เมื่อวานตอนเย็นแสดงว่าเจ้าของนา ปล่อยน้ำเข้ามานะครับดักด้วงไว้ไม่ไม่ติดนะครับ ในข้าวเขียวนี่ไม่ติดนะครับ มีน้ำนะครับ เมื่อวานตอนมาดักยังไม่มีน้ำนะครับ นี่ครับดักไว้ตรงนี้ครับหนึ่งอัน เอาด้วงหายไปไหนอ้าวดินขึ้นมานี่เอาโดนครับโดนครับนี่ครับอันแรกเลยครับ สำหรับวันนี้ เป็นสวนใบเตยนะครับ แต่เราไม่ได้ลุยเข้าไปข้างในนะครับดักติดกันนาเนี่ยครับมีทางเดินอยู่ นะครับตัวสวยพอสมควรนะครับ ประมาณเจ็ดขีดนะครับหกขีดถึงเจ็ดขีดนะครับตัวนี้ หนูไม่ค่อยอ้วนนะครับ แต่หกขีดน่าจะได้สบายๆนะครับ ชมอันถัดไปเลยครับ นี่ครับ มีน้ำครับข้าวเขียวนะครับ ดักไว้ไม่ติดหนูนะครับ น้ำท่วมด้วงนะครับ อันนี้ดักไว้ ในป่าอ้อยนะครับ นี่ครับร่องรอยหนูครับ ร่องรอยหนูนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรูหนูนะครับ ดักไว้ตรงนี้หนึ่งอันนะครับ เอ้า ได้ตัวครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นอนสบายเลยครับ ใช้สวยพอสมควรนะครับ เดี๋ยวหยิบให้ดูนะครับ นี่ครับ ป่าอ้อยนะครับ ติดกับข้าวเขียวนะครับ น่าน่าจะประมาณ หกเจ็ดขีดนะครับ พอๆกับตัวเมื่อตะกี้ แต่ตัวนี้น่าจะอ้วนกว่านะครับ ครับนี่ครับบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ สดชื่นมากนะครับ ท้องฟ้ามีเมฆ นิดหน่อยนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ แปลงข้าวนะครับ ครับติดกับไร่อ้อยนะครับ แดดชักเริ่มมาแล้วนะครับ นี่ครับไร่อ้อย ดักไว้ตรงนี้หนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่ครับ แปลงข้าวติดกับป่าอ้อยนะครับ นี่เป็นร่องน้ำเล็กๆ เอ้า ได้ตัวครับนี่ครับ อือหือ แถวนี้ดักไว้สองอันนะครับ ดักไว้แค่สองอันนะครับ ไซส์สวยนะครับ ไซส์สวย หนูประมาณหกขีดนะครับ นี่ครับหกขีดเจ็ดขีดนะครับ ปนเปลี่ยนปนเปลี่ยนอยู่แถวนี้นะครับ นี่ครับ ครับเสียงชาวบ้านนะครับตัดหญ้านะครับ ในไร่ข่านะครับ นี่ครับดักไว้ชายนี่หนึ่งอันนะครับ นี่ครับ นี่ครับร่องรอยหนูนะครับ นี่ครับ อยู่ฝั่งร่องน้ำฝั่งนู้นนะครับ แต่ที่มันจะ โล่งๆนะครับ เราจะดู ตำแหน่งดัก ไม่ค่อยดีนะครับ ในนาข้าวนั่นดินยังเละอยู่นะครับหนูจะไม่ลงไปนะครับ ก็เลยเปลี่ยน มาดัก ในป่าอ้อยแทนนะครับ นะครับเดี๋ยวลองไปชม ดักไว้ในป่าอ้อยตรงนี้แค่สองอันนะครับ อันนี้เป็นอันที่สองไม่ทราบว่าจะติดหนูหรือเปล่า นี่ครับก็มีร่องรอยหนูนะครับตามตามพื้นดินตามอะไรที่เข้าไปข้างในนะครับเป็นซอกๆโพรงๆเลื่อมๆนะครับนี่ครับ เมื่อวานมาดูแล้ว คิดว่ามีหนูนะครับคิดว่ามีหนูเดินนะครับ เอ้า ด้วงหายไปไหน นี่ครับ นี่ครับดักไว้ตรงนี้ครับเห็นรูเสียบด้วงไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ นี่ครับรูเสียบด้วงนะครับ ด้วงหายไปทางไหน โอ้โห ตัวอะไรลากไปหรือเปล่าน้อ อืม นู่นเป็นโพรงเข้าไปข้างในนู่นครับร่อง ร่องอ้อยนะครับ เอาแล้วสิ ยุ่งแล้วสิ หายไปไหนวะ ทางนี้คงไม่มาแล้วครับมันมันติดต้นอ้อย เออ นี่แหละครับเวลาด้วงหายมัน มันเบื่ออย่างนี้แหละครับ เสียเวลาหา อืม นี่ครับ เป็นร่องเป็นหลืบเป็นโพรงเป็นตำร่องอ้อยนะครับมีทางหนูวิ่งอยู่นะครับ เอ้าอยู่นี่เองนี่ครับนี่ครับ โอ้โห เบ้อเร่อเลยครับนี่ครับ นี่ครับดักไว้นู่นนะครับ นี่ครับ ดูดูทิศทางหนูนะครับดูหน้าหนูนะครับ นี่ครับ มันลากซุกเข้าไปข้างในนู่นเลยครับ อยู่ใกล้ๆนี่เองครับ เสียเวลาหานานเลย จัมโบ้นะครับบิ๊กจัมโบ้นะครับตัวนี้ เดี๋ยว ทำเอางงเลย นี่ครับ ตัวนี้ต้องมีโลสองสบายๆเลยครับนี่ครับ ดูหัวหนูนะครับนี่ด้วงขนาดสองนิ้วนะครับ พับงอออกมาข้างนอกเลยครับมันแรงมากครับหนูตัวใหญ่นี่ครับ ถ้าถ่ายใกล้ๆจะเห็นนะครับ นี่ครับ นะครับ ใหญ่มากครับตัวนี้ ดูในวิดีโอนี่ จะดูเหมือนตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับแต่น้ำหนักที่ผมถืออยู่เนี่ย ตึงมือเลยครับอื้อเลยครับ คนที่ดักหนูประจำประจำจะรู้นะครับถ้าหยิบด้วงขึ้นมาเนี่ยจะกะน้ำหนักไม่ค่อยพลาดนะครับ นี่ครับ ใหญ่ครับตัวนี้ มาโลสองนะครับ เล่นเอาซะเหนื่อยเลยแหวกหาด้วงนะครับ มีใบอ้อยบาดมือด้วยนิดหน่อยนะครับพอดีต้องถอดถุงมือออกนะครับมัน ถ้าใส่ถุงมือแล้วบางทีเราไม่ทราบนะครับไปบังหน้ากล้องนะครับมันก็จะดูไม่ค่อยสวย นี่ครับบรรยากาศนะครับ แสงข้าว สีกระดังงานะครับ อีกไม่เกิน สัปดาห์ก็น่าจะเกี่ยวนะครับนี่ครับ ไกลๆนู่นเป็นไร่ข่านะครับ อันนี้ข้าวเพิ่งเริ่มทำใหม่นะครับ ดักไว้ตรงนี้หนึ่งอันนะครับ นี่ครับชายถนนนะครับชายถนนใหญ่นะครับ โอ้โหข้าวยับยับ น่าจะโดนครับอันนี้ น่าจะโดนนะครับ อ้าวโอ้โอ้ นู่นครับ กระเด็นเข้าไปนู่นเลยครับเห็นไหมครับ นี่ดักไว้ตรงนี้นะครับ นู่น ไปนู่นเลยครับหนูตัวใหญ่ครับเบลเลอร์เลยครับนี่ครับ โอ้ย นี่ครับ หนึ่งโลสองขีดสบายสบายครับตัวนี้ นี่ครับใหญ่มากครับใหญ่กว่าตัวเมื่อตะกี้นี่นะครับเมื่อตะกี้ว่าใหญ่แต่ตัวนี้ใหญ่กว่านะครับ อ้วนกว่าครับ นี่ครับ ใหญ่มากครับตัวนี้ นี่ครับบรรยากาศนะครับ หมายที่เราเลือกแต่ละหมายนะครับ ให้สังเกตดูนะครับหมายที่เราเลือกแต่ละหมายนั้นสำหรับมือใหม่แล้ว ผมพยายามจะถ่ายมุมกว้างๆให้ดูนะครับดูรอบๆอาจจะไม่ชัดมากนะครับเพราะว่ามันเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันนี้กันนะครับ อ้าวเรียบร้อยเลยครับตัวนี้ถ้าข้าวเป็นอย่างนี้ได้ตัวแน่นอนครับ ดินไปทางไหนอ่ะโอ้นี่ครับนี่ครับตัวเบลเลอร์เลยครับนี่ครับ ถ้าข้าวเป็นวงๆอย่างนี้ส่วนใหญ่จะจะได้ตัวนะครับ ถ้า ไม่มีคนขโมยนะครับ สองวันก่อนด้วงหายไปสองอันนะครับ ไม่ทราบว่า ยังไง <laughs> นี่ครับประมาณหนึ่งโลนะครับ หนูไซส์ใหญ่นะครับครับนี่บรรยากาศนะครับข้าวเขียวนะครับ วันนั้นแถวนี้ก็ได้หนูไปสองตัวนะครับวันนี้มาซ้ำนะครับ พอดีวันนั้น ฝนตกนะครับเช้ามาหนูลอยตุ๊ป่องตุ๊ป่องเลยครับได้หนูไซส์ใหญ่จัมโบ้ไปสองตัวนะครับ วันนี้ไม่มีน้ำนะครับเมื่อวานแวะมาดูก็เลยดักไว้สามอันนะครับ นี่ครับ นี่ครับร่องรอยหนูนะครับเป็นรูหนูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ รูหนูนะครับข้างในนู้นก็มีนะครับ นะครับ ดักไว้ใกล้ๆนี่หนึ่งอันนะครับ รู้สึกจะมีน้ำเข้ามาด้วยนะครับ มีน้ำเข้ามานะครับ เอ้าโดนเลยครับนี่ครับ นี่ครับ นอนแช่น้ำนะครับ เย็นสบายเลยครับตัวนี้ นะครับแช่น้ำครับ มือบังหน้ากล้องอีกแล้วนี่ครับเห็นน้ำไหมครับ แช่น้ำนะครับ ไซส์ใหญ่นะครับเดี๋ยวหยิบให้ดูนะครับ นี่ครับ ประมาณเก้าขีดนะครับประมาณเก้าขีด เก้าขีด ถึงหนึ่งโลนะครับหนูตัวนี้ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวชมอันถัดไปเลยนะครับ ต่อเนื่องไปเลยนะครับ ดักไว้สามอัน ค่อนข้างจะมั่นใจเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ รอยหนูดีครับ แล้วก็ ไม่มีน้ำนะครับ เดินยากนิดนึงครับ ข้าว ข้าวของ ชาวนาเขา เอ็นมาทางคะนาเดินนะครับ ต้องระวังนะครับ อันนี้เราเราพยายามอย่าไปย่ำข้าวเขานะครับ เดี๋ยววางหนูตรงนี้ก่อนครับ ดักไว้ตรงนี้หนึ่งอันนะครับ เอ้าน่าจะโดนนะ เห็นไกลๆน่าจะโดนนะครับ เอ้าโดนจริงๆครับนี่ครับ สองอันติดแล้วครับ เดี๋ยวหยิบให้ดูนะครับ นี่ครับสองอันติดแล้วครับ นี่ครับ ตัวนี้ประมาณแปดขีดนะครับ ไซส์ใหญ่นะครับ เนี่ยครับถ้าถ้าถ่ายแล้วไม่ตัดมันก็จะลำบากแบบนี้แหละครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูอีกอันนึงนะครับ ชมต่อเนื่องไปเลยนะครับ เดินยากนิดนึงครับ ดักไว้นู่นครับมุมนู่นครับ นี่ครับเริ่มมีน้ำเข้ามาแล้วนะครับ ตามป่าหญ้าเมื่อวานยังไม่มีนะครับแต่ยังไม่ท่วมเข้าไปในนานะครับ ดักไว้แถวๆนี้หนึ่งอันนะครับเดี๋ยววางหนูก่อนนะครับ ตรงไหนเอ่ย นี่ครับชายป่าละเมาะนี่ครับ อันนั้นข้าวล้มนะครับแดดมาแล้วครับ หนูจะวิ่งออกมาชายเอ้าโดนครับนี่ครับ นี่ครับ ไซส์ใหญ่อีกเช่นเคยนะครับนี่ครับนี่ครับ บางเงานะครับไม่กล้าแหวกข้าวเขานะครับ เกรงใจเจ้าของนานะครับนี่ครับ ประมาณ เจ็ดถึงแปด ขีดนะครับตัวนี้ นี่ครับ สามตัวติดเลยครับ นี่ครับ กองเป็นแถวเลยครับ นี่ครับคือผลของการถ่ายแล้วไม่ได้ตัดนะครับมันก็จะดู มันอาจจะดูเป็นธรรมชาติก็จริงนะครับแต่มันมันภาพมันไม่สวยครับนี่ครับ สามตัวแล้วนะครับ สามตัวนะครับ ดักสามอันได้สามตัวนะครับ นี่ครับน้ำมาแล้วครับต้องโดดข้ามนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานที่รถนะครับ ดูผลงานที่รถนะครับ วันนี้ ดักหนูมั่นใจเป็นบางที่นะครับบางที่ก็ไม่ค่อยมั่นใจ แต่ก็ได้ที่ละตัวสองตัวนะครับ นะครับเดินยากนิดนึงครับ พวกสวนผลไม้สวนอะไรเรามาดักหนูเราก็ อย่าไปยุ่งกับเขานะครับ ของของใครเขาก็ ก็หวงก็รักเป็นธรรมดาครับชาวบ้านเขาปลูกไว้เราก็เอาแต่หนูครับ หนูก็คงไม่หวงแล้วครับ คงไม่มีใคร อนุรักษ์หนูไว้ ให้กัดกินพืชผลทางการเกษตรหรอกครับ นี่ครับ ผลงานวันนี้นะครับ บวกนี่อีกสามตัวนะครับยังไม่ได้ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวสรุปให้ดูอีกทีนะครับเดี๋ยวไปดูต่อครับเอาล่วง ครับนี่ครับ สรุปผลงานวันนี้นะครับ ได้หนูทั้งหมด สิบเอ็ดตัวนะครับ มีหนูไซส์ใหญ่อยู่เก้าตัวนะครับ แล้วก็มีไซส์เล็กอยู่สองตัวนะครับนี่ครับ นี่ครับ โอเคนะครับ